เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อำเภอปราณบุรีพัฒนาทำความสะอาดเตรียมสถานที่เลือกตั้งค่ะ วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่หอประชุมอำเภอปราณบุรี นายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี ร่วมกับกองกำลังจิตอาสาพระราชทาน ศูนย์การกำลังสำรอง นำโดยพันเอกนิรินทร์ปุณโณทก รองหัวหน้ากองกำลัง จิตอาสาพระราชทาน ศูนย์การกำลังสำรอง นำกำลังพลพร้อมจิตอาสาอำเภอปราณบุรี ร่วมกันทำความดีในการพัฒนาทำความสะอาด บริเวณพื้นที่ส่วนราชการของอำเภอปราณบุรี ด้วยตัดแต่งต้นไม้ ปลูกต้นไม้ เก็บกวาดขยะใบไม้และล้างถนน ซึ่งได้รับความร่วมมือรดน้ำจากเทศบาลตำบลเขาน้อย ซึ่งนอกจากทำเพื่อถวายเนื่องในวันประสูติครบรอบ 100 ปี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ แล้วยังเป็นการทำความดีด้วยหัวใจในการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานหน้าที่ว่าการอำเภอปราณบุรี เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ด้วย นายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรีกล่าวว่า อำเภอปราณบุรีถือเป็น1ใน 3 แห่ง ที่กำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้า โดยพบว่ามีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตทั้งหมดกว่า 8,000 คน และในเขตอีก 400 กว่าคน พร้อมกันนี้ในวันเสาร์ที่ 6 และ 7 พฤษภาคม ทางอำเภอปราณบุรีจะได้เปิดทำการให้บริการกับประชาชนในการติดต่อด้านทำบัตรใหม่ เพื่อเป็นการให้บริการประชาชนได้มากที่สุด
โดยในส่วนของที่ว่าการอำเภอปรานบุรีเนี่ยเป็นสถานที่กลางของการจัดตั้งเรื่องล่วงหน้าของประจวบคีรีขันธ์เขตที่2นะครับซึ่งในบริเวณหอประชุมเนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตก็คือคนที่อยู่ในอำเภอปรานบุรีกับในอำเภอหัวหินนะครับจะใช้สถานที่ห้องประชุม แห่งนี้นะครับส่วนคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตซึ่งมียอดประมาณ 8,000 คนเนี่ยเราจะจัดตั้งเต็นท์นะครับที่บริเวณลานที่ว่าการอำเภอ นะครับก็ขอเชิญ ทุกท่านนะครับที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับมาใช้สิทธิ์นะครับ ในส่วนของสำนักงานทะเบียนอำเภอนะครับในวันเสาร์ที่ 6 และ 7 พฤษภาคมและ 13 14 พฤษภาคมเราเปิดบริการให้จัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเผื่อท่านไหนที่บัตรชำรุดเสียหายสูญหายนะครับสามารถมาใช้บริการที่ห้องทะเบียนของอำเภอปรานบุรีได้ครับก็ ประเทศเราจะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับก็เกิดจากการออกมาใช้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง สิทธิ์ที่เราใช้เราแสดงออกนะครับโดยการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะนำมาซึ่งคณะที่จะมาบริหารประเทศไทยของเราเพราะนั้นขอเชิญ คนไทยนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 7 สำหรับท่านที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าและวันที่ 14 พฤษภาคมในหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ขอบคุณครับ